นี่ร้านนี้ไส้กรอกเยอะกว่าใครที่ ถนนคนเดินขอนแก่นนะดูดิ แม่เออเยอะจริงๆเลยไอ้สีขาวนี่คือหมูใช่ไหม
อันนี้เป็นหมูวุ้นเส้น
ตัวนี้หมูวุ้นเส้นค่ะ ตัวกลางเป็นหมูล้วนค่ะฝั่งทางนู้นจะเป็น
อันนี้หมูวุ้นเส้น
อ๋อหมูเป็นเส้น
เนื้อ ใช่
อันนี้หมูล้วนๆไม่มีข้าวผสม เนื้อวัวล้วนๆครับ
อ๋อ
พวกนี้ทานกับข้าวได้
แล้วแบบไหนอร่อยอ่ะ
ถ้าเป็นของฝาก
อร่อยทุกแบบ
ถ้าเอาไปกินบ้านก็อย่างนี้อร่อย เอาไปกินได้หลายวันผมทำใหม่ๆ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วที่ว่าสิบแถมหนึ่งเหรอ ไม่ได้แถม <laughs> อ่ะปกติผมเห็นเขาเขาขายกัน
ถ้าเยอะผมก็แถมครับ
ปกติเห็นเขาขายกันสิบแถมหนึ่งนะเออ
ไปครับ
ถ้ากินเล่นจะเป็นหมูวุ้นเส้นค่ะ
เดี๋ยว กินเลยเป็นหมูเป็นเส้น
หมูกับเนื้อจะกินกับข้าว กินเล่นก็ได้แต่ละ
อ๋อ
หมูหมูยิ่งอร่อยแต่ว่าเสียดายต้องมีข้าวติดไปด้วย
อ่า แกมเบียร์ได้เปล่า
แกมเบียร์ได้ไหมพ่อ
ได้
<laughs> แกมเบียร์แล้วห้ามห้ามอ้วกนะอ้วกแล้วอื้อหือกิน <laughs> มาก็
เย็นเบียร์ต้องเอาไปเป็นเส้นเลย
มาก่อนเลยนี่ครับ
ไป ไปเอา
เออมีแจ่วปลาร้าบองด้วยร้านนี้เขาครบวงจรเลย ถ้าใครซื้อแล้วก็จะแถมไอ้ผักพวกนี้ให้นะนี่นี่นี่ขิง พริกแล้วก็
กะหล่ำ
เออกระหล่ำเนาะ อ๋อ ไหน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 ลองเอามาสักสิบสิบสิบข้อนี่อันนั้นน่ะไอ้ที่เป็นเป็นเนื้อ เขาเรียกหม่ำใช่ไหม
เอาเอา
เนื้อวัวครับพี่
เออเดี๋ยวตามไปดูเดี๋ยวเราตามไปดูอ่าแนะนำหน่อยแนะนำหน่อยอันไหนอันไหนน่ากิน อันนี้ทำวันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะทำวันนี้เลย
เอ้ามันทำวันต่อวันเลยเหรอ
ทำวันต่อวันค่ะ ถ้าวันเสาร์จะไม่มีของเปรี้ยวเลยค่ะ เพราะไม่มีของค้าง
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ปกติเขาจะเขาจะต้องเอาไว้แล้ว ไว้กี่วันถึงจะเขาเรียกมันเป็นใช่ไหม
เปรี้ยวใช่ค่ะ ถ้าจะเป็นก็ประมาณวันสองวัน
วันทั้งวันแต่นี้
เปรี้ยวพอดี
อ๋อเปรี้ยวพอดี
แต่ว่าอันนี้จะไม่เปรี้ยวเลย
อันนี้ไม่เปรี้ยวเลยอันนี้ผมชอบแบบนี้แหละ แล้วแล้วแล้วนี่เท่าไหร่เนี่ย
เชิญครับข้างหลังสั่งได้เลยครับ
หมดนี่ไม่แน่ใจค่ะ แล้วเมื่อกี้เอาเท่าไหร่นะคะ
ห้าบาทครับหมูเส้น
สิบ
สิบลูก
สิบเขาเรียกสิบข้อป่ะ สิบข้อสิบลูกเออสิบลูก นี่แม่ค้าขยันนะคนนี้นะไม่พูดไม่จาเลย โอ้ยเสียบอย่างเดียว ไม่พูดไม่จาอยู่เบื้องหลังนะครับนี่ร้านนี้เขาขายดีนะเดี๋ยวคอยดูนะดึกๆเอ๊ะเขาขายถึงกี่ทุ่มไม่รู้นะ เพราะว่าผมก็มาครั้งแรกตลาดนี้
ขายถึงสี่ทุ่ม
อ่าสี่ทุ่มก็เลิกลากันไปเนาะสี่ทุ่มเนาะ อ่าอันนั้นคือ
ต่อหมูไส้กรอกเนื้อหมูเส้นนะครับร้านมายาอร่อยนะจ้า
สิบ อันนี้คือเนื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
เนื้อหมูเนื้อวัวครับ ตัวนี้ไม่พวกนี้ไม่มีข้าวนะครับ
ไม่มีข้าวแล้วอันอัน
มีข้าวผสม
อันนี้อันนี้มีข้าวป่ะ
ไม่มีทุกอย่างเลยครับ
ไม่มีค่ะ
อ่าอันนี้ไม่มี
มีแต่หมูล้วนๆเนื้อล้วนๆ
ก็คือ กินกินเป็นเป็นอ่ากินกับข้าวเหนียวได้เนาะเออนี่นี่นี่ อ่า อันนี้คือหนึ่งร้อยบาท นี่ดูดิขายดีทุกคนนี่ผมแอบมาอยู่หลังร้านเขา นี่โอ้โหมันส สวยมากเลยเนี่ยดูดิวางเป็นแถวอย่างนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่าวุ้นเส้นสีขาวๆนี่เป็นวุ้นเส้น อ่า นี่เท่าไหร่ไหมคะ
อ่า
หนึ่งร้อย
ค่ะ
หนึ่งร้อยบาทเฮ้ดูที่โหจกตังก่อน อันนี้ผมจะลองเอาไปกินดูขายที่ไหนบ้างเนี่ย อ้าวเขาไม่รู้ข้อมูลขายที่ไหนบ้าง
อยู่ที่นี่กับ ซี เจ ค่ะ
ซี เจ ซี เจ มอ
ซี เจ บ้านอยู่หัวทุ่งครับ
อ๋อ
ก่อนถึงปั๊มน้ำมันครับ
โอเคนี่นี่นี่ช่วยเขาเออที่นู่นขายทุกวันตอนเย็นใช่ไหม นี่ผมได้มาแล้วนี่เดี๋ยวลองเอาไปกินดูนะอ่า นี่ครับน้องเขามีมีหน้าที่เป็นคนเสียบไอ้นี่เนาะ อ่าอยู่หลังร้านนะฮะแล้วข้างหน้าร้านก็จะมีน้องคนเขาขาย เออใครอยากกินร้านนี้ก็มานะถนนคนเดินทุกวันเสาร์ อ่าทุกวันเสาร์เจอเลยนะร้านนี้นะ เป็นสิบปีแล้ว อ่าเอาสินี่นี่ พี่ต่อยพี่ต่อยนะนี่นี่ดูดิ นี่ผมชอบมากเลยแขวนแบบนี้นะ นี่ครับแขวนได้แบบนี้เลย อืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ